สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเออลองดูบทสนทนาภาษาจีนง่ายๆกันนะครับ เป็นการคุยกันระหว่างเสี่ยวเทียนกับเสี่ยวเย่เนื้อหามาจากที่เราได้มานี่แหละครับ เป็นการคุยกันในชีวิตประจำวันเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็คือเราจะมาดูกันว่าเอ่อเขาคุยอะไรกัน มีประโยค มีคำศัพท์ไหนน่าสนใจบ้าง โดยเฉพาะเรื่องง่าย ๆ อย่างอากาศ ความชอบ ความรู้สึก หรือว่าการชวนไปไหนมาไหนแบบนี้ค่ะ
ใช่ครับ คือเนื้อหาเขามีทั้งบทสนทนาคำแปลไทย แล้วก็พินยินมาให้ด้วย
อืม ดีเลยค่ะ เหมาะกับคนที่กำลังเรียนภาษาจีน
เป้าหมายเราวันนี้ก็คือจะมาดูประโยคเด่นๆ เนาะ ลองเทียบโครงสร้างจีนกับไทยดู
ใช่ค่ะ จะได้เห็นภาพชัดขึ้น แล้วก็หวังว่าจะจำไปใช้ได้ง่ายขึ้นด้วย
โอเคครับ งั้นเริ่มเลย บทสนทนาเปิดมาด้วยเรื่องอากาศ เสี่ยวเทียนเขาเริ่มว่า
小天，今天天气很好，对吧？
今天天气很好，对吧？วันนี้อากาศดีมากเลย ใช่ไหม
ค่ะ ประโยคนี้การใช้ตุ้ยป่าต่อท้ายเนี่ย มันทำให้ดูเป็นกันเองมากๆเลยนะคะ
อืม ใช่ใช่เหมือนชวนคุยมากกว่าถามเอาคำตอบจริง ๆ เนาะ
ถูกต้องค่ะ เป็นวิธีเปิดประเด็นที่ง่ายๆลาวเสี่ยวเย่อก็ตอบรับ
对，今天不冷也不热，很舒服。
对，今天不冷也不热，很舒服。
ใช่ วันนี้ไม่หนาวแล้วก็ไม่ร้อน สบายมาก
โครงสร้างปู้เหย่ปู้นี่น่าสนใจนะครับ
ใช่ค่ะ มันกระชับดี คือปฏิเสธสองอย่างไปเลย ไม่แล้วก็ไม่ ไม่ใช่แค่หนาวหรือแค่ร้อน แต่แบบไม่ทั้งคู่เลย
อ๋อ ทำให้คำว่าชูฟูที่แปลว่าสบาย มันยิ่งชัดเจนขึ้น
ค่ะ พอคุยเรื่องอากาศเสร็จก็คุยเรื่องความชอบต่อเลย
ใช่ครับเชลเทียนถามว่า
你喜欢冷的天气还是热的天气？
你喜欢冷的天气还是热的天气？
คุณชอบอากาศหนาวหรืออากาศร้อน การใช้ไหชื่อนี้ก็คือให้เลือกเลย A หรือ B ชัดเจนดี
ค่ะ แล้วเฉาเย่ก็ตอบตรงๆ
我喜欢冷的，你呢？
我喜欢冷的。
ฉันชอบอากาศหนาว แล้วก็ถามกลับง่ายมาก นี่เนอะ
แล้วคุณล่ะ
อ๋อคำว่าเนอะนี่เองที่ใช้ถามกลับสั้น
ใช่ครับ ใช้บ่อยมาก ๆ ทำให้บทสนทนามันลื่นไหล ไม่ต้องพูดเต็มประโยคซ้ำ แล้วเสี่ยวเทนก็ตอบต่างไปเลย
我不喜欢冷的，我觉得太冷了。
我不喜欢冷的，我觉得太冷了。ฉันไม่ชอบหนาว รู้สึกว่ามันหนาวเกินไป
ๆ อืม觉得ก็คือบอกความรู้สึกความเห็นส่วนตัว
ส่วนไท了ก็คือเน้นว่ามันเกินไป
ใช่ค่ะ หนาวเกินไปอะไรแบบเนี้ย แล้วพอรู้ว่าเพื่อนไม่ชอบอากาศหนาว เสี่ยวเยื่อก็เสนอทางออกเลย
哈哈，那我们去喝点热茶吧。
哈哈，那我们去喝点热茶吧。
ฮ่าฮ่างั้นเราไปดื่มชาร้อนกันเถอะ
อ่า การลงท้ายด้วยปะเนี่ยแหละครับ คือหัวใจของการชวนเลย
ใช่ค่ะ มันทำให้ประโยคดูซอฟต์ลง เป็นการเสนอแนะชักชวนแบบเป็นกันเอง
แล้วเสี่ยวเทียนก็ตอบรับทันทีเลยนะ ดูตื่นเต้นด้วย
好啊，我最喜欢热茶了。
好啊，我最喜欢热茶了ดีเลย ฉันชอบชาร้อนที่สุด
สังเกตเห่าอานะคะ ไม่ใช่แค่เห่าเฉย
อืม การเติมอ่าเข้าไปเนี่ย มันให้อารมณ์แบบเอ่อตอบรับอย่างกระตือรือร้นเห็นด้วยมาก
ๆ ใช่ค่ะ ส่วนจ้วยก็คือที่สุด ใช้เน้นไปเลยว่าชอบที่สุด
ๆ ครับ ในบทสนทนายังมีประเด็นอื่นแทรกมาด้วย อย่างการถามขนาดบ้าน
อ๋อ ใช่ค่ะ
你家大不大？
你家大不大？
บ้านคุณใหญ่ไหม อันเนี้ยก็เป็นอีกรูปแบบคำถามที่ใช้บ่อย adjective plus 不 plus adjective
ใช้แทนการถามด้วยมาได้
ใช่ค่ะ ความหมายเหมือนกัน แล้วคำตอบก็น่าสนใจ
不大，很小，但是很漂亮。
不大，很小，但是很漂亮。
ไม่ใหญ่เล็กมาก แต่ว่าสวยนะ
ใช้ตั้นชื่อคือแปลว่า แต่ว่ามาเชื่อมความขัดแย้งกัน
ครับ เล็กแต่สวย
และเสี่ยวเย่ก็เสริมต่อ
真的啊，我也喜欢小房子，多可爱啊！
真的啊，我也喜欢小房子，多可爱啊！
จริงเหรอ ฉันก็ชอบบ้านเล็กๆเหมือนกัน น่ารักจะตายไป
คำว่า可爱นี่แปลว่าน่ารัก ใช้ได้กับหลายอย่างเลยเนาะทั้งคนสัตว์ของ
ใช่ค่ะ ใช้ได้กว้างดี แล้วก็ปิดท้ายด้วยการถามความรู้สึกกัน
ครับผม
你今天高兴吗？
你今天高兴吗？
วันนี้คุณดีใจไหมคำว่า 高兴 ก็คือดีใจ
ค่ะ เป็นคำพื้นฐานเลย แล้วคำตอบก็น่ารักมาก
当然高兴啦，和你聊天很开心。
当然高兴啦，和你聊天很开心。แน่นอนสิดีใจ คุยกับคุณแล้วมีความสุขมาก
อืม คือแน่นอน ส่วน开心นี่ก็แปลว่ามีความสุขเหมือนกัน
อืม คล้ายๆ 高兴 ค่ะ แต่ 开心 จะเน้นความรู้สึกแบบเบิกบานใจ สดใสมากกว่านิดนึง การตอบแบบนี้ดีมากๆเลยนะคะ เป็นการรักษาความสัมพันธ์ที่ดี
ใช่เลยครับ แล้วเสี่ยวเทียนก็ตอบกลับ
我也是。我们以后多说话吧。
我也是，我们以后多说话吧。ฉันก็เหมือนกัน ต่อไปเราคุยกันเยอะๆนะ เป็นการปิดท้ายที่แบบว่าสานสัมพันธ์ต่อได้ดี
ค่ะ สรุปแล้วเนี่ยบทสนทนาสั้นๆ อันเนี้ยก็ให้ตัวอย่างที่ดีเลยของการคุยกันในชีวิตประจำวัน ทั้งการเปิดประเด็นด้วยเรื่องง่ายๆ อย่างอากาศ今天天气很好对吧
การถามความชอบ
还是
การเสนอแนะ
吧
หรือการถามความรู้สึก ทั้งแบบใช้มหรือแบบ A not A
大不大
ค่ะ รูปแบบพวกนี้เป็นเครื่องมือสำคัญเลยนะสำหรับการเริ่มคุยภาษาจีน
ใช่ค่ะ แล้วก็พวกคำคุณศัพท์ง่ายๆ ที่เจอในนี้อย่าง好ดี 冷หนาว
热ร้อน
ค่ะ แล้วก็ 高兴 ดีใจ 开心 มีความสุข 漂亮 สวย 可爱 น่ารัก
อืมคำพวกนี้ใช้บ่อยจริง
การลองฝึกพูดตามบทสนทนาแบบนี้ไปเรื่อยๆ นะคะ มันจะช่วยให้เราชินกับจังหวะ ชินกับโครงสร้างประโยค ทำให้กล้าพูดมากขึ้นด้วย ไม่ใช่แค่ท่องศัพท์ท่องไวยากรณ์เฉยๆ แต่เห็นเลยว่าเขาเอาไปใช้จริงยังไง
ๆ ใช่เลยครับ เห็นด้วยเลย ทีนี้เอ่อมีอีกประเด็นหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจซ่อนอยู่นะ
คะ อะไรเหรอคะ
คือนอกเหนือจากพวกโครงสร้างประโยคหรือคำศัพท์หลัก ๆ แล้วเนี่ย พวกคำเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ใช้ตอบรับ หรือแสดงอารมณ์ อย่างเช่น好啊ดีเลย 当然ละแน่นอนสิ หรือแม้แต่เสียงหัวเราะ ฮ่าฮ่า
อ๋อ ค่ะค่ะ
คำพวกนี้มันเหมือนเป็นแบบน้ำมันหล่อลื่น ให้บทสนทนามันไหลลื่นขึ้นทำให้ดูเป็นกันเองมากขึ้น รู้สึกเชื่อมโยงกัน
จริงด้วยค่ะ มันทำให้การคุยดูมีชีวิตชีวาขึ้นเยอะเลย
ใช่ครับ และอยากชวนคิดทิ้งท้ายเล่น ๆ ว่าเออในภาษาอื่น ๆ หรือแม้แต่ในภาษาไทยเราเองเนี่ย มีคำสั้น ๆ หรือวิธีพูดแบบไหนบ้าง ที่ทำหน้าที่คล้าย ๆ กันแบบนี้ ในการสร้างบรรยากาศดีๆ สร้างความเป็นกันเอง ระหว่างคนที่คุยกัน